ทะแม่งๆ จตุพรได้กลิ่นดิวใหม่ทักษิณ นายจตุพรพรหมพันธ์ออกมาวิเคราะห์การกลับมาของนายทักษิณชินวัตรหลังบินไปดูไบและสิงคโปร์ก่อนจะบินกลับมาไทยในวันนี้ว่าคนระดับนายทักษิณการกลับมาแบบนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าในวันพรุ่งนี้ว่าสิ่งที่แปลกประหลาดคืออะไรเพราะตัวของนายทักษิณเงียบมากตั้งแต่ออกจากดูไบและไปสิงคโปร์ซึ่งคนไม่ได้เห็นภาพถ่ายแม้แต่ภาพเดียวนอกจากนี้คุณอิงก็ยังตอบคำถามสื่อว่าไม่แน่ใจแต่กลับมาแน่นอนวันนี้ติดธุระไม่ได้ไปรับซึ่งก็เต็มไปด้วยความสงสัยเพราะไม่มีใครกล้าให้ข่าวตรงๆซึ่งพรุ่งนี้ต้องดูกันที่ศาลฎีกาว่าผลจะออกมาอย่างไรแต่ขอยืนยันว่านายทักษิณไม่ใช่คนธรรมดาและก็ทำให้เห็นว่าในช่วง2 ปีเขาไม่ธรรมดาจริงๆแต่ครั้งนี้เราไม่ทราบว่าสิ่งที่ไม่ธรรมดานั้นคืออะไรต้องจับตาดูในวันพรุ่งนี้เพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ยืนยันเรื่องทั้งหมดดูแปลกเพราะการเดินทางไปวันที่ 4 กันยายนทั้งที่เช้าวันที่ 5 กันยายนจะต้องโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่สุดท้ายก็เดินทางกลับในวันนี้หากสุดท้ายแล้วนายทักษิณไม่กลับสภาพของพรรคเพื่อไทยจะไม่เหลืออะไรเลยแต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือเมื่อกลับมาแล้วจะได้เห็นว่านายทักษิณจะทำอะไรและมีสิ่งที่คาดไม่ถึงบางอย่างขอยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทุกอย่างดูไม่ปกติ